มรดกคนจนคือบัตรทอง ซึ่งเป็นของพรรคเพื่อไทย โดยการนำของนายกทักษิณชินวัตร หลังจากการประสบภาวะโรคระบาดโควิด สิบเก้า โดยการนำของนายประยุทธ์จันทร์โอชา ซึ่งมีอำนาจพิเศษคุ้มครองอยู่ ทั้งๆที่ความรู้ทางด้านการบริหารจัดการประเทศไม่มีแม้แต่น้อย ทองถือเป็นสิ่งที่ทรงคุณค่าและมีคุณูปการกับคนส่วนใหญ่ของประเทศ วิกฤตโรคระบาดโควิด สิบเก้า หมายเกลี่ยงบประมาณจากทุกภาคส่วนราชการ หนึ่งในนั้นคือการตัดงบบัตรทองในจำนวน สองพันสี่ร้อย ล้านบาท กองทุนที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับการรักษาพยาบาลตามความเป็นจริงในภาวะที่มีการแพร่เชื้อโรคระบาดโควิด สิบเก้า ทั่วโลก รัฐบาลเขาก็จะมีการเพิ่มงบให้กับหน่วยงานดังกล่าว การที่จะต้องใช้ทรัพยากรเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัว ประชาชนถูกลอยแพ ไม่ได้รับการเหลียวแลจากรัฐบาล รวมถึงเงินเยียวยาที่สัญญาว่าจะให้ การประกาศ ถังแตก จำเป็นต้องออกพรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาท โดยการนำของนายประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่เคยคิดสร้างประโยชน์ให้กับประชาชน ยังตัดงบบัตรทอง ซึ่งเป็นสิ่งที่มีคุณค่ากับประชาชนคนยากจน ทอง เริ่มต้นจากการเห็นปัญหาของคนจนในประเทศไทย นายกทักษิณจึงจัดทีมงานวิจัย เพื่อสุ่มไปตามแต่ละภูมิภาค ใจเข้าไปกินอยู่หลับนอนร่วมกับประชาชน เพื่อศึกษาปัญหาความยากจนของประชาชนว่าเกิดจากสาเหตุใดควรจะแก้อย่างไร ทีมงานวิจัยก็กลับมาเพื่อสรุปและวิเคราะห์ถึงปัญหารวมถึงวิธีการแก้ไขปัญหาจึงออกมาเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทย การนำของพรรคเพื่อไทย โดยผู้นำอย่างนายกทักษิณชินวัตร ช่วงเวลาที่บริหารประเทศ จะเห็นได้ว่าทุกนโยบายทุกโครงการทำเพื่อปากท้องประชาชนเป็นสิ่งสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดย่อม รวมถึงรัฐบาลก็มีทีมงานที่คอยประสานงานทั้งในและต่างประเทศทางด้านการตลาดเพื่อให้ประชาชนมีช่องทางการขยายธุรกิจและช่องทางการตลาด จะเห็นได้ว่าในการที่ประเทศมีผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ มีการคิดอย่างเป็นระบบ รวมถึงการมีทีมงานที่มีคุณภาพ จะส่งผลให้ประเทศพัฒนาประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และประเทศเจริญก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว การออกบัตรทองให้ประชาชนคนส่วนใหญ่ของประเทศ ส่งผลดีอย่างมหาศาลให้กับประชาชนคนไทย ที่ประชาชนมีโอกาสเข้าถึงการรักษาพยาบาลที่เสมอภาคเท่าเทียม การรักษาพยาบาลที่ดีมีคุณภาพ โดยได้รับบริการฟรีทุกคนจากเม็ดเงินภาษีของตนเอง สร้างโอกาส สร้างคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนคนไทยอย่างมหาศาล ส่งผลให้ประชาชนคนไทยมีสุขภาพที่ดี มีโอกาสในการสร้างความมั่นคง สร้างรายได้ให้กับตนเองให้กับครอบครัวได้อย่างดียิ่ง